Shimano Metanium MG DC ตัวนี้เป็นปีเก่านะครับ แต่ว่านักขวัญไม่รู้ว่าเป็นปีไหน ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม มีโอกาสได้จับได้ล้างนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ถ่ายคลิปมาให้นานาดูนะครับ เพื่อดูความแตกต่างของรุ่นแต่ก่อนนะครับ กับรุ่นปัจจุบันนะครับ รวมไปถึงระบบ ดี ซี นะครับ รวมไปถึงระบบภายในอะไรต่างๆ มีความแตกต่างกันมากน้อยพอสมควรนะครับผม ก็เลยถือโอกาสนี้ถ่ายมาให้ดูครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ส่งมาล้างเช็คระบบนะครับนะเขาซื้อมือสองมาจากในกลุ่มนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มรื้ออะไรแต่ละชิ้นออกมาเลยครับผม แล้วก็เช็คสภาพภายในเข้าไปด้วยครับผมสำหรับลอกตัวนี้นะครับเป็น ดี ซี สี่ นะครับผม การถอด spool เนี่ยก็ต้องถอดระบบ ดี ซี ออกก่อนนะครับ ถึงจะสามารถแกะ spool ออกมาได้ครับผม ต่อไปมาเริ่มถอดฝา ด้านฝั่งแขนออกครับผม ลอกก็จะมีอาการแห้งๆครับผม ตัวนี้ลอกสะอาดนะครับ ลอกไม่ได้สกปรกนะครับ ก่อนส่งขายน่าจะมีการล้างเคลียร์ระบบมาแล้วนะครับผม แต่ว่า อาจจะเติมจระบีมาน้อยนิดหน่อยครับผม ผ่านระยะเวลามากว่าจะได้ใช้งานมันก็เลยแห้งตามกาลเวลาครับผม แกะออกมาภายในก็ค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะครับผม นี่ตัวเฟืองยังถือว่าเนียนมากๆนะครับ และเฟืองรุ่นนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับผมเบามากๆนะครับผม ส่วนเฟืองพีเนียนเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับ ตัวนี้จระบีแห้งจับตัวเป็นก้อนรอบเฟืองไปแล้วนะครับผม เริ่มถอดฝาฝั่งปรับหน่วง ดี ซี ครับผม ถอดแกนเสาหลักครับ ถอดเสาประคองเฟืองพีเนียนครับ ถอดตัวยกเฟืองพีเนียนครับผม ถอดตัวเตะครับ จากนั้นถอดแป้นกดครับผม อ่า เสร็จแล้วถอดแผ่นกดแป้นกดออกครับผม เริ่มถอดฝาครอบเขาควายครับสำหรับตัวนี้ฝาครอบเขาควายอยู่ด้านในนะครับผมการถอดก็จะยากนิดนึงครับผม จากนั้นถอดเขาควายออกครับ เสร็จแล้วถอดตัวหนอนออกครับผม สำหรับปลอกตัวหนอนรุ่นนี้เป็นโลหะแยกชิ้นมานะครับ แบบนี้เลย จากนั้นเริ่มถอดตัวเกียร์สายครับผม โอเคครับ ถอดกระจังหน้าครับผม อันนี้เป็นแผ่นรองครับผม ตัวนี้ถอดออกได้เลย จากนั้นถอดลูกปืนออกครับ นี่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถอดอะไรทุกชิ้นออกจนหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรานำไปล้างทำความสะอาดกันครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการล้างทำความสะอาดแบบคร่าวๆกันครับผม โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะใช้เครื่องอุลตราโซนิกนะครับในการทำความสะอาดไปก่อนนะครับผม เพื่อขจัดคราบฝังลึกนะครับ พวกคราบน้ำมันจระบีนะครับผม หลังจากนั้นเราค่อยนำไปขัดอีกทีหนึ่งนะครับ หลังล้างทำความสะอาดครับผมก็จะใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงพื้น